เจ้านายครับวันนี้อารมณ์ดีนะนี่
นึกว่ามีเรื่องอะไรหรือไง มันเก่งมาจากไหนให้ฉันทำเรื่องไร้สาระ แต่ก็คิดถึงมัน ไอ้ลูกเวร อย่าหนีนะ
เอาอย่าวิ่งไล่กันมีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้
ขโมยครับช่วยจับทีครับจับไว้ที ขโมยครับช่วยจับหน่อยครับอย่าหนีนะ
อย่าวิ่งเลยเจ้านายครับอย่าวิ่ง
หยุดนะอย่าหยุด
เจ้านายอย่าวิ่งครับ
มีแรงก็ตามมาสิครับ
เจ้านายครับอย่าวิ่งครับ เจ้านายอย่าวิ่งครับ
หัวใจ
เจ้านาย แย่แล้วเกิดเรื่องแล้วเจ้านายหัวใจวาย
คุณครับเป็นยังไงบ้างเรียกรถพยาบาลไหม
ช่วยเรียกรถพาไปโรงละครทีตีบทแตกเลย
เจ้านายครับก็ไม่หลงกลบอกให้ไปแสดงที่โรงละคร
ลูกเลือดเย็นมันเป็นคนหรือเปล่าวะ
เฮ้ย